ข้อสังเกตข้อหนึ่งตอนที่ทักษิณออกมา ตามเป็นอย่างเป็นทางการว่าได้พ้นโทษแล้วใส่ปลอกคอนั่งแขกสำคัญคนแรกที่บินมาหาก็ชื่อสมเด็จฮุนเซนมหาเตโชคชสารสมสู่ที่มาจากนรกรูปเริ่มมีหมดพิสูจน์ชัดเจนแพทองธารก็รู้จักสมเด็จจากนรกนี้มานานแล้วถึงเรียกว่า uncle สมเด็จจากนรกนี้ก็กุมความลับทักษิณเอาไว้เยอะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือเงินทองที่ทักษิณทิ้งเอาไว้ที่เขมรหรือเก็บเอาไว้ที่เขมรหรือว่างานการต่างๆที่ตกลงกันเอาไว้ที่แน่ๆสมเด็จจากนรกนี้ต้องการจะเร่งกับทักษิณว่าในเมื่อลูกสาวเป็นนายกแล้วก็เหมือนกับฮุนมาเน็ตลูกชายผมเป็นนายกผมสั่งมันหันซ้ายสั่งมันหันขวาได้หมดกรุณาเอาเรื่องผลประโยชน์ทางทะเลโดยพึ่งพา MOU 2543 ถึง 2544 มาเป็นตัวการนี่คือการมาพบปะกันส่วนหนึ่งขอแสดงความยินดีที่ไม่ได้ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวแสดงว่าบารมีสูงมากส่วนหนึ่งเพื่อทวนความจำว่าเฮ้ยเราต้องเดินหน้าต่อไปในเรื่องเก่าๆเรื่องที่เราทำเอาไว้ก่อนที่คุณหนีออกไปนอกประเทศนั้น17 ปีเนี่ยมันค้างคาอยู่นะเนี่ยมาจัดการซะแผนที่1 ต่อ 200,000 จัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้ามีปัญหาอะไรไม่ต้องตกลงกันเรื่องพื้นที่ตกลงแบ่งผลประโยชน์บนพื้นที่เลยทั้งที่พื้นที่เหล่านั้นเป็นพื้นที่ที่ต้องถกเถียงกันอีกนานเพราะว่าประเทศไทยก็อ้างว่าพื้นที่นั้นเป็นของไทยเขมรก็ว่าอ้างพื้นที่เป็นของเขมรแต่แนวความคิดใหม่ของทักษิณและทีมงานฮุนเซนก็บอกเฮ้ยอย่าทะเลาะกันเลยของใครก็ช่างมันมาจับมือกันเซ็นสัญญาดีกว่าว่าผลประโยชน์ที่เกิดจากพื้นที่ตรงเนี้ยมีเท่าไหร่แบ่งกันคนละครึ่งส่วนครึ่งของคุณคุณจะไปทำอะไรกับใครก็เรื่องคุณครึ่งของผมผมจะมีคนที่มาซื้อสัมปทานไปก็เรื่องของผมและนั่นคือที่มาโดยการทดสอบอะไรไหมเรื่องเกาะกูดอยู่